ลุงอ่ะจำหน้าตาของพ่อลุงไม่ได้ แม่ของลุงเขาพาลุงหนีมาอยู่อีกที่นึงตั้งแต่สามขวบ สิ่งที่ลุงจำได้ก็คือ ลุงบังเอิญหยิบผ้าขาวม้าของพ่อเขาติดมือมาด้วย แม่ของลุงเขาพาลุงไปอำเภอแม่จันที่เชียงราย ที่อยู่ทางเหนือของประเทศไทยน่ะ แม่เขาหวังอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โห บรรยากาศโคตรได้รถเมล์บ้านเรา แม่
นี่เรากำลังจะไปไหนกันเหรอฮะ ทำไมพ่อไม่ได้มาด้วย
ตอนที่ลุงถามแม่ ลุงสังเกตได้ว่าตรงหน้าของแม่เขามีรอยช้ำ ตอนเด็กๆอะนะ เราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร เราไม่ประสีประสา แต่พอโตมาแล้วคิดย้อนนะ แม่ของลุงอะเขาโดนทำร้ายมาแน่ๆ แต่ลุงมั่นใจว่าไม่ใช่ฝีมือพ่อของลุงหรอก และสุดท้ายก็ไม่ใช่จริงๆด้วย
แม่ ทำไมแม่ไม่ตอบผมฮะ
ดูบ้านใหม่ของเราสิลูก สวยไหม มา เดี๋ยวแม่จะให้ลูกดูอะไรบางอย่าง
เมื่อคืนผมได้ยิน
อะไรเหรอลูก
แม่ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ดังมากเมื่อคืน แม่กับพ่อทะเลาะกันเหรอครับ เราเลยต้องย้ายมาเพราะเหตุผลนี้ใช่ไหมครับ
ไม่หรอกลูก แม่จะไปทะเลาะกับพ่อเขาทำไม มามามา เดี๋ยวแม่ให้ดูอะไร มั่นใจว่าลูกจะต้องชอบแน่ๆเลย ดูสิลูก วิวบ้านเราสวยใช่ไหม ตอนนั้นแม่เขาซื้อบ้านบนเขาซึ่งห่างจากตัวหมู่บ้านหลายโลอยู่ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแม่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาผ่อนบ้านทุกเดือน สองห้าหนึ่งหก บุญลูก เสร็จหรือยัง เดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะ
เสร็จแล้วแม่ เดี๋ยวไปเหล่านี้ละฮะ
โอเค เดี๋ยวแม่รอข้างนอกนะ อ่ะไป ใส่ชุดนักเรียนน่ารักเชียว บุญมินิ ลูก พร้อมไปโรงเรียนวันแรกหรือยัง
มะ ไม่อะแม่
เอาน่า ไม่เป็นไรหรอกลูก มันไม่มีอะไรน่าห่วงหรอก ไปกันเถอะ ใช่แล้ว ทุกๆวันลุงกับแม่จะเดินไปโรงเรียนด้วยกัน ไปโรงเรียนที่ใช้เวลาประมาณสี่สิบ เอ้ย น่าจะมากกว่านั้นนิดนึง ประมาณชั่วโมงได้ ใช่ๆ ประมาณนั้นนะนะ เอาจริงๆมันก็มีพวกรถคิวนะ สองแถว แต่ว่าตอนนั้นเราต้องประหยัดให้ได้มากที่สุด คือฟังดูเหมือนมันไกล แต่ถ้าเราเดินบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็ชินเองแหละ ไม่เป็นไรนะลูก วันนี้มันจะต้องผ่านไปด้วยดี
ผมน่าจะต้องไปต่อแถวผู้ชายสินะ
โอเค โอ้โห หน้าเสาธง อ่ะทุกคนไปห้องเรียนกัน ตามครูมา ปึ๊บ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  ถ้าเราไปนั่งโต๊ะครูจะเป็นไรไหม เออ เราต้องลองดิ <laughs> ไม่ได้นะ ปึ๊บ มองซ้ายแลขวา นี่ เงียบๆสิพวกเธอ หุบปาก ทำไมครู โอ๊ย ช่างแม่งละ
ช่างแม่ง
ทำไมครูดู ดูเงี้ยนจัง จนถึงตอนนี้น้ายังจำได้เลย คนที่อยู่ข้างหน้าน้า เขาชื่อว่าทศ โอ๊ะ ความรู้สึกน้าตอนนั้น ทุกอย่างมันดูท่วมท้นไปหมด คือน้าฟังภาษาเหนือไม่ค่อยเข้าใจ แล้วน้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงได้
ไง เราชื่อบุญนะ ยินดีที่ หุบปากไปเลยใครเขาจะไปคุยกับเด็กอีสานอย่างมึงวะ เราเราขอโทษ งั้นวันหลังเราจะ กูบอกให้มึงเงียบไง
หูหนวกเหรอ ฮะ ไอ้ขี้แพ้
เฮ้ยทำไมต้องรุนแรงกันด้วยอะ อะรู้ตัวไหมเนี่ยทำอะไรผิดอยู่อะ มึงเตี้ยกว่ากูไง คนเราจะโง่ได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> ไปข้างหน้าโน่น ยังเตี้ยกว่าอยู่ดี ไปข้างหน้าอีกเทอมไหม ทำไมพวกเขาต้องพูดจากันรุนแรงขนาดนี้ด้วย อ่ะมาครบแล้วไปกินข้าวกันครูหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย เด็กอีสานเหรอคะ ใช่ เราเรียกคนที่มาจากฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของไทยว่าอีสาน น้าเกิดที่มหาสารคามน่ะ มันอยู่ทางภาคอีสานน่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วทศเขารู้ได้ยังไงเหรอคะว่าน้าเป็นอีชวน เอ้ย อีสาน เอ่อ หมายถึง ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ โทษทีหนูออกเสียงไม่ถูก เฮ้ <laughs> น้าว่าเขาน่าจะเดาจากสำเนียงของน้าแหละ อ้าว น่าสนใจ ถ้าอย่างนั้นคนไทยก็เหมือนคนฟิลิปปินส์เลยสินะคะ เพราะว่าทางเราก็พูดติดสำเนียงเหมือนกัน อืม ยิ้ม คือ อะไรเหรอคะ อ๋อ เปล่าเปล่าน้าแค่ชอบหนูตรงที่เวลาหนูพูดเรื่องอะไรแล้วหนูจะตื่นเต้นกับเรื่องที่หนูพูดตลอดเลยน่ะ อ๋อ เหรอคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ทุกคนเลิกเรียนแล้วนะวันนี้ แล้วก็อย่าลืมเอาสมุดมาด้วยล่ะพรุ่งนี้อ่ะ นี่คือ โรงเรียนเหรอ ทำไมมันต้องบูลลี่กันขนาดนี้ด้วย ถังขยะ บุญใส่รองเท้า น่าจะอีกสักพักเลยนะกว่าแม่จะกลับถึงบ้านเนาะ ไปเล่นกับเพื่อนๆหน่อยดีกว่า แต่ว่าเขาจะให้เราเล่นด้วยไหมนะ น่าจะโดนบูลลี่อีกนะลูกนะ เอาจริงเหรอ เล่นคนเดียวไหม มันมันยืนตรงนั้นแล้วน่ะ ลองคุยกับเงาก่อนดิได้ไหม ขอขอโทษนะเพื่อน ถ้าเราจะเล่นด้วย ไม่ ไม่ให้เล่นเว้ย ไม่มีใครอยากจะเล่นกับไอเด็กอีสานหรอก ไปพ้นกูไปชิวๆ โอ๊ยทำไมอ่ะ เราลองเข้าไปคุยกับเขาใกล้ๆไหมเผื่อเขาจะเห็นใจเรา ไม่ได้เหรออ๋อต้องคุยกับเงา เขาไม่ยอมให้เราเล่นด้วยอ่ะ แม่เข้าประชุมอีกแล้วอ่ะ เออทำไมเราต้องมีแม่เป็นครูด้วยอยากกลับบ้าน ไม่มีใครเล่นกับเราเลย กลับบ้านก็ได้ หืมที่นี่คือที่ไหน ผมควรจะกลับบ้านได้แล้วนะ เขาไม่ให้เราแวะนะ เอาไปก็ได้ โอ้ นี่คือบ้านเรา ตุ่มใส่น้ำ ใส่น้ำให้เต็มตุ่ม ทุกๆวันลุงจะกลับบ้านมา บ้านที่ว่างๆที่ไม่มีใครอยู่ เพราะแม่ลุงเขาขายพวกขนมไทยที่ตลาดในตัวเมืองตั้งแต่เช้าจนพระอาทิตย์ตกดินเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะขายข้าวซอยต่อยันสามทุ่มอ่ะก่อนจะกลับมาบ้าน แม่ลุงเขาอยากจะหาเงินให้ได้มากที่สุดอะนะ หญิงหญิงหญิง เป็นอะไรไปเหรอลูกหืม มาไม่มีอะไรฮะแม่ เกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนหรือเปล่าลูก มีใครแกล้งลูกหรือเปล่า เขา เขาบอกว่าผมเป็นคนอีสานแล้วพูดคำหยาบใส่ผมมาแม่ ทำไมทุกคนนิสัยไม่ดีเลย แม่เข้าใจความรู้สึกนี้ดีที่สุดเลยลูก แม่ก็กำลังเจอเหมือนที่ลูกกำลังเจอเหมือนกัน จริงเหรอแม่ แต่แม่ไม่ใช่คนอีสานนี่ แม่เกิดที่นี่ไม่ใช่เหรอ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างกันมากกว่านะลูก เราจะผ่านพ้นมันไปด้วยกันนะ เราจะต้องสู้และชนะมันไปด้วยกันนะลูก โอเคไหม ผมไม่รู้ว่าแม่ ผมไม่รู้ว่าผมผมควรจะต้องทำยังไงอะ เราจะต้องปรับตัวนะลูก มันอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ว่าทุกๆอย่างมันจะต้องดีขึ้นเองนะ อย่างนั้นเหรอฮะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นจริงๆเหรอฮะ แน่นอน เชื่อแม่สิลูก โอ้ เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้ลูกดีกว่า เป็นไง มันอาจจะทำให้ลูกสดชื่นขึ้นก็ได้นะ แม่ แม่ แม่ได้ยินผมไหมแม่ โอ้ย แม่เกิดอะไรขึ้นฮะ แม่เป็นไรเปล่า ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่แค่ซุ่มซ่ามนะ
แม่ลุงไม่ได้ซุ่มซ่ามหรอก แม่เขาร่างกายไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น แถมทำงานหนักอีกด้วย หนึ่งอาทิตย์ต่อมา บุญหยิบรองเท้าขึ้นมาใส่ รองเท้าอีกข้างไปไหนนะ เอาแล้วโดน โดนแกล้งด้วยกันเอารองเท้าไปซ่อนนะ มุกคลาสสิก ของเด็กที่โดนรังแก ต้องไปหาใช่ไหม อ่ะ เราไปถามเด็กที่อยู่ในเงาตรงนั้นก่อนนะ เราต้องหารองเท้าอีกข้างนึงให้เจอก่อนค่อยเดินออกไปข้างนอก โอ้ยนอน ไปหาจากไหนวะเนี่ย มาลองหยิบหยิบมุมมุมดิ อาจจะอยู่ในห้องเรียนก็ได้อะ เข้าไปดูก่อน ถังขยะหรือเปล่า ไม่เจอ อ่า อ๋อ มีหัวโจก เน่เน่มาดูนี่สิทุกคน เอ้า มีคนกำลังตามหาของหายแหละ <laughs> ควายจริงๆ ของหายแล้วมันก็หายเลย มันจะไปหาเจอได้ไงแล้ว อืม จะว่าไปกูเจอนี่ว่ะ เฮ้ย เอาคืนมานะ เอารองเท้าคืน เฮ้ย เอาไหนบอกว่าจะมาเอารองเท้าคืนไม่ใช่เหรอ แล้วนั่งทำไมอะ เราขอร้องละ เรามีอยู่แค่คู่เดียวเอง อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอ แต่มึงน่าจะต้องขอบคุณกูนะ นี่กูทำเพื่อมึงเลยนะเนี่ย มึงอยู่กับแม่แค่สองคนใช่ไหม ไม่มีพ่อใช่ปะ แล้วใส่รองเท้าข้างเดียวมันจะเป็นอะไรไปอะ <laughs> ต่อย ต่อย ฮะ จะทำอะไร จะต่อยกูเหรอ อืม คิดว่าตัวเองไหวเหรอวะ ฮะ มึง ไอ้ขี้แพ้อย่างมึงอะจะสู้กูได้เหรอ โดนเข้าไปดีขี้แพ้ อยากได้รองเท้าคืนใช่ปะ ไปคาบมาไป ไปสิ <laughs> โอ้ยสงสารนะ ต้องเดินไปหยิบรองเท้านะ บุญหยิบรองเท้าขึ้นมาใส่ วันนี้ก็โดนรังแกอีกแล้ว บุญน้อย มินิบุญ แม่
แม่มาแล้ว สวัสดีฮะแม่ สวัสดีครับลูก บุญ อุ๊ย บุญ ลูก หน้าลูกไปโดนอะไรมา ไม่ ไม่ได้โดนอะไร บุญลูก ลูกบอกแม่ได้นะ เราจะสู้ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอลูก ถ้าลูกเก็บเอาไว้คนเดียว เดี๋ยวลูกจะรู้สึกเหงานะ และนั่นเป็นสิ่งที่แม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับลูก ลูกบอกแม่มาเถอะวันนี้เกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียน พวกเขา ขโมยรองเท้าผมฮะ พวกเขา พวกเขาล้อผมเรื่องไม่มีพ่อด้วย แม่ ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ เรากลับไปหาพ่อได้ไหม แล้วเมื่อไหร่พ่อเขาจะมา มันสามปีแล้วนะแม่ แม่ขอโทษนะลูกที่ต้องทำให้ลูกมาเจออย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ที่นี่คือบ้านของเราแล้วนะ แม่ก็อยากให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นเหมือนกัน บุญ ลูกแม่ จำไว้นะลูก ในโลกนี้มันมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วลูกก็ต้องเจอกับมันทุกวัน พยายามปลีกตัวออกมานะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวลูกเลย ถ้าลูกไปใส่ใจมันอะ แล้วก็จงเป็นคนดีเข้าไว้นะลูก เพราะว่าวันหนึ่งความเป็นคนดีของเรานี่แหละ ที่จะช่วยเราให้เรากลับมายืนได้อีกครั้ง เพราะความดีคือการทอดสะพานเพื่อมอบความรักให้กับผู้อื่น แม้แต่คนที่เกลียดเรา มันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่เขาเห็นสะพานนี้แล้วข้ามมาอยู่ฝั่งเดียวกับเรา และแม่ก็คิดว่าตอนนี้อ่ะก็น่าจะมีสักคนในโรงเรียนลูกที่สังเกตความดีของลูกได้ แล้วเดี๋ยวเขาจะมาอยู่ฝั่งลูกเอง แม่เชื่ออย่างนั้นนะ จำไว้นะ ไม่ว่าชีวิตมันจะยากลำบากแค่ไหน แม่อยู่ข้างเดียวกับลูก แม่อยู่ข้างลูกเสมอนะ เข้าใจไหม แม่อยู่กับลูกนะ ลูกรัก แม่แม่รู้ได้ไงว่าหน้าผมมีรอยช้ำ ผมไม่ได้หันมาให้แม่เห็นเลยนะ ตอนแม่อยู่ประตู ปกติลูกทักแม่ ลูกหันมองแม่ตลอดเลยลูก แม่ก็เลยรู้ คุณแม่เขาเป็นคนมีความสังเกตนะ อืม ห่มผ้าให้ลูก หึ อะไรเหรอ มีอะไรเหรอลูก หืม คนนี้เขาอยู่ในแก๊งที่แกล้งลูกหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวลูก เราทำดีเข้าสู้นะลูกนะ โอเคไหม โอเคครับ มาเร็ว ไปโรงเรียนกัน บุญหยิบรองเท้าขึ้นมาใส่ บุญได้รับข้าวตัง แม่บอกว่าให้ใจดีกับพวกเขา โอเค ใจเย็น นายทำได้บุญ นายอุตส่าห์ไปซื้อข้าวตังมาเพื่อการนี้เลยนะ ถ้าให้แล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปไหมนะ อ๋อ <laughs> หัวหน้าแก๊งอยู่ทางซ้ายนะ ไปให้ผู้หญิงเฉย เออ คือ เราซื้อข้าวตังมาฝาก มีใครอยากกินไหม บุญให้ข้าวตังกับทศ เออ โอ้ อะไรกันเนี่ย เออ คือเราขอโทษนะเรื่องวันนั้นที่เราพยายามจะต่อยนายอะ ฮึ ทำมาเป็นพูดดีกับกู ช่างแม่ง แปลว่านายไม่โกรธแล้วใช่ไหม อย่างนี้เราเล่นกับนายได้แล้วใช่ไหม ให้เราเข้ากลุ่มด้วย อย่าเข้าใจผิดไป มึงยังไงก็เป็นไอ้ขี้แพ้อยู่ดี ไม่มีใครอยากได้ไอ้ขี้แพ้มาอยู่ในกลุ่มหรอก วันนี้กูไม่มีอารมณ์มาอะไรกับมึงนะ ชีวิตกูตอนนี้มีแต่เรื่องแย่ๆ หืม มาคิดดูอีกที กูขอสนุกหน่อยดีกว่าว่ะ เฮ้ย ไอ้ขี้แพ้ อยากจะเข้ากลุ่มกูใช่ไหม กูมีข้อเสนอว่ะ อยู่กลุ่มกูได้ แต่ว่ามึงต้องพิสูจน์ให้กูเห็นก่อนว่ามึงไม่ได้ขี้แพ้ ไปขโมยหนังยางจากพวกผู้หญิงแล้วเอามาให้กู ฮะ มึงจะหาอะไร แต่ว่า เห็นไหม ขี้ขลาดยังไงก็ขี้ขลาดอยู่วันยังค่ำอ่ะ ไป กูไม่อยากเห็นหน้ามึง โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราทำ เดี๋ยวเราทำ โอ้โห คนขี้แพ้อยากโชว์อ่ะ ไหนทำให้กูดูดิ จะดีเหรอ เรา เราต้องไปขโมยหนังยางของพวกผู้หญิงอ่ะ ต้องถูกเกลียดแน่เลย แต่ก็อยากเข้ากลุ่ม เราขอโทษนะ คุณได้รับหนังยาง เฮ้ย นี่เธอ คุณให้หนังยางกับทศ นี่เอาขึ้นมานะ เอาขึ้นมาเลย พวกนายมันใจร้าย โอ้โอ้ไม่ไม่ อย่าดีกว่านะสาวน้อย อันนั้นมันของฉันนะ มึงก็เข้ามาดีเดี๋ยวกูกระทืบมึงให้เละเลย คุณครูคะ คุณครู เธอมันแย่ แย่นิสัยไม่ดี <laughs> เอ้ยรู้สึกดีขึ้นมาเลยว่ะ โอเค กูให้มึงเข้ากลุ่มก็ได้ ในฐานะคนรับใช้อะนะ มึงต้องทำตามที่กูสั่งทุกอย่าง ใจไหมฮะ ไอ้ทศ เชี่ยอะไรไง กูบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้มึงกลับบ้านเร็วๆวันเนี้ยอีเดี๋ยวกูต้องไปก่อนแล้วเว้ย เว้อ เชี่ยทศกับพี่สาวทศเขาจะเป็นไรไหมเนี่ย หวังว่าไอ้ป้าขี้เมาของทศนั่นจะไม่ทำอะไรทศนะ นี่เรามีเพื่อนแล้วจริงๆเหรอวันเนี้ย อ้าว ลูกมาทำอะไรตรงนี้ล่ะ ทำไมไม่เข้าบ้าน มันยากนะ การจะทำความดีอ่ะ บางครั้งเราก็อยากให้เขาทำกับเราเหมือนที่เราทำกับเขาอ่ะ ก็คือทำดีกลับมานั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปหรอก วันนั้นลุงก็บอกแม่ไปว่าที่โรงเรียนเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากที่ลุงบอกแม่ไปแล้ว แม่ก็บอกให้ลุงไปทำบางสิ่งบางอย่างในวันถัดไป ซึ่งเรื่องนี้ลุงไม่มีทางลืมเลย มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่าง
อย่างนั้นเหรอฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองทำพรุ่งนี้ดูนะครับ
เอิมได้จ้ะ เด็กดี มาเร็ว เข้าบ้านกัน ลูกคงไม่อยากให้ยุงดูดเลือดลูกหมดตัวใช่ไหม
ไม่ค่ะแม่ ถึงเราจะบอกว่าเราจะทำวันนี้ก็เถอะ
แต่ทำไมความรู้สึกกังวลนี่มัน
ไม่ ยังไงเราก็ต้องทำ ทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้น ใช่แล้ว เดี๋ยวทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้น
ว่าแต่หนังยางผึ้งเขาอยู่ที่ไหนกันแน่นะ ลองไปหาใต้โต๊ะทศดีไหม เดี๋ยววันนี้เราจะพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้า มาดูกันว่ามินิบุญเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ กับการที่แม่เขาแนะนำบางสิ่งบางอย่างมาให้ทำ ใครชอบคลิปสไตล์นี้ก็คอมเมนต์กดไลค์ให้หน่อยนะคะ จะดีใจมากๆเลย วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
ONOMIL แบเลสสตาร์ถอดสมองวันละนิดจิตแจ่มใส